สวัสดีค่ะ มาคุยให้ฟัง 2 วันรวบใน 1 คลิป <laughs> ที่พูดไม่ใช่อะไรค่ะ เพราะว่าวันทั้งวัน 2 วันเต็มๆ แต่พูดให้ได้อยู่ใน 5 นาทีคุณขาโอเค เมื่อวานนะคะ ก็คือวันอาสาฬหบูชานะคะ วันที่ยิ่งใหญ่ของพวกเรานะคะ วันที่มีครบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะคะ ครบ
ที่เราท่องเนี่ยอวิชชาปัจจยาสังขาราสังขาระปัจจยาวิญญาณังเนี่ยนี่คือการบอกเหตุปัจจัยของการเกิดขึ้นของธรรมชาติว่าเมื่อธรรมชาตินี้มีธรรมชาตินี้จะมีถ้าอวิชชามีสังขารจะมีสังขารมีวิญญาณจะมีวิญญาณมีนามรูปจะมีนามรูปมีสลายตนะจะมีก็ไล่เหตุปัจจัยไป
ส่วนเราหน้าที่เราก็ต้องทำให้ครบนะคะ เอากุศลกรรมบท 40 ก่อนทำให้ครบนะคะทำตัวเราแล้ว รับทราบข่าวสารที่เป็นกุศลแล้วนะคะ กดอะไรคะ กดแชร์ให้ญาติสาโลหิตหรือเพื่อนเราคนที่เรารักสงเคราะห์เขาให้ได้ติดตามเหมือนกับเราให้เรา อยู่กับกุศลกันนะคะ เมื่อวานก็ต้องขอบคุณทุกท่านเลยค่ะที่เข้ามาทักทายนั่นคือกำลังใจของตาและทีมงานทุกคนที่ทำให้ทุกท่านนะคะได้รับชมทุกวัน สู้ <laughs> แล้วก็ รวมถึงเมื่อวานนี้กัปตันพี่โดะนะคะและพี่ตึกหรือพี่ๆต่างๆพี่เอ ก็มานะคะเป็นกำลัง ช่วยกันนะคะ
มีนวัตกรรมใหม่ นวัตกรรมที่เป็นกุศลนะครับ เรื่อง สระโบกกรณี
อา
ผมนะปิติเพราะอะไรนะครับเพราะรู้สึกว่า ให้ทุกคนเนี่ยได้เข้ามาอยู่ในธรรมวินัยตามพระสูตรเลย
ก็เริ่มจากการที่จะจัดคอร์สมีที่ข้างหลังก็เลยกราบขออนุญาตว่าทำ สระโบกขรณี
ใช้ให้เป็นประโยชน์
ทีนี้ด้วยความที่พระอาจารย์เมตตาก็ให้สักกว้าง
เด็ก
แล้วก็ในส่วนของป้ายค่ะ
ครับ
มี เขาสงสัยว่าจริงๆแล้วสลักไม้หรือสแตนเลสกันแน่ เขาไม่เข้าใจก็คือว่าสแตนเลสเนี่ยราคาสูง
ครับ
เราก็ต้องนำไม้ไปเป็นตัวทดสอบใช่ก่อน
ต้นแบบตัวทดสอบ
แล้วเป็นไงคะเห็นแล้ว
โอ้โห
สวยงดงาม
แล้วเหตุปัจจัยค่ะพี่โดได้ตั้ง ทันวันนี้ถวายร่วมกันเห็นไหม ตอนนี้
เป็นประจำ
ไม่มีอะไรมาก
หายใจเข้า
ไม่มาก
ว่าเราเป็นผู้หายใจความ
<laughs> แค่ สระโบกขรณ
เป็นประจำ
ี
หายใจ
อาคารพุทธวจนะภิกขุคึกฤทธิ์มูลนิธิ
ภิกษุทั้งหลาย อานาปานสติสมาธิ
สร้างสถานที่ปฏิบัติธรรม
อันบุคคลเจริญแล้ว
นะคะ รอบสระโบกขรณีเนี่ยก็จะเตรียมเอาไว้สำหรับเดินจงกรมทำสมาธิ
ทำให้มากแล้ว ด้วยอาการอย่างนี้ ย่อมเป็นของรำงับ
นั่งสมาธิ
เป็นของประณีต
ต่างๆในวันโกมุตด้วยนะคะเพื่อที่จะได้มารวมตัวกันอยู่กับกุศลกันเราคือบ้านที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยค่ะ
เป็นของเย็น เป็นสุขวิหาร และย่อมยัง อกุศลธรรมอันเป็นบาป ที่เกิดขึ้นแล้ว
เราเป็นครอบครัวพุทธวจนะ
และเกิดขึ้นแล้ว
นะคะแล้วก็
โดยควรแก่ฐานะ
อนุโมทนา
ดังนี้แหละ
ผู้ที่กระทำจาคะมานะคะทุกๆจาคะเลยค่ะตานำกราบเรียนให้ท่านทราบให้พระอาจารย์ทราบ
อานาปานสติ
ไม่ว่าจะจาคะอะไรเพียง
สามารถกำจัดบาปอกุศล
แสดงเจตนา
ได้ทุกทิศทาง
เบอร์บัญชีนี้เท่านั้นนะคะทุกกรณีแจ้งเจตนามาตาทำให้สำเร็จถึงพระอาจารย์และคณะสงฆ์นะคะโดยการกราบเรียนให้
อานนท์ อานาปานสติสมาธิ อันบุคคลเจริญ กระทำให้มาก
ที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ
ตั้งคู่ขาเข้ามาโดยรอบ
อิ่มใจมากๆก็คือว่า
ตั้งกายตรง ดำรงสติเฉพาะหน้า
อย่างตาก็พยายามทำหน้าที่ลูกให้ดีที่สุดนะคะ
เธอนั้น มีสติหายใจเข้า
ทำตามทิศ6ให้ได้สมบูรณ์เราจะได้ปราศจากภัยทั้งปวง
มีสติหายใจออกเข้ายาว ก็รู้ชัด
แล้วตาก็
ว่าเราหายใจเข้ายาว
ได้เจอ
เมื่อหายใจออกยาว
เมสเสจแต่เช้านะคะ
ก็รู้ชัด
ก็คือครอบครัวคุณเคนคุณเวิร์นนะคะก็
ว่าเราหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้น
อนุโมทนามากๆตอบแทนคุณมารดาบิดาอย่างสูงสุด
ก็รู้ชัด ว่าเราหายใจเข้าสั้น
ไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นนะคะอนุโมทนากับน้องทั้งสองและครอบครัวด้วย
เมื่อหายใจออกสั้น ก็รู้ชัด ว่าเราหายใจออกสั้น
นะคะ โอเคเท่านี้ก่อนนะเดี๋ยวตาประชาสัมพันธ์ตลอดบอกแล้วว่าให้ตาม
เธอย่อมทำการ ศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้ความเฉพาะ
ให้ถูกช่องทางด้วยพุทธวจนะเรียล
ซึ่งกายทั้งปวง
จะได้
หายใจเข้า
คือจะได้ไม่ต้องมีคำถาม
ว่าเราเป็นผู้รู้ความเฉพาะ
แล้วก็จะได้ไม่ต้องมาถามตาเพราะว่าทุกคนก็จะได้ข่าวสารพร้อมกันตาเองก็ได้ข่าวสารพร้อมกับท่าน
ซึ่งกายทั้งปวง หายใจออก เธอย่อมทำการศึกษาว่า
พอได้ข่าวสารปุ๊บตาก็ประชาสัมพันธ์ทันที
เราเป็นผู้ทำกายสังขารให้รำงับ
โอเคเนาะเป็นกำลังให้กัน
หายใจเข้า
รักนะคะ
ว่าเราเป็นผู้ทำกายสังขารให้รำงับ
สวัสดีค่ะ
หายใจออก